โอ้ยโอ้ปลาข้อ ได้ปลาข้อกำลังเปิดกล้องได้ปลาข้อก้อนพี่น้อง
กุ้ง
อืม ตัวบักง่ายเติบอืม อืม
กุ้งก็ได้แล้ว
อืม อืม มาอีกแล้วพี่น้องมาซ่อนอีกแล้วก็ยายหวาช่องคนลุ่มน้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อ ยายหวามาซ่อนเปิดกล้องยังมาแล้วยังบ่เปิดคลิป ยายหวาได้ปลาข้อแล้วพี่น้องเอ้ย
คักขนาดมาได้มันได้
หมานและหมานหมานหมานคักนี่
อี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 
อืมอืม อืมอืม
เออหาขวดมันบ่ได้แล้ว
อืม
ก็กุ้ง
มันก็แตกเลยห้าขวด มาซ่อนอยู่น้ำตกน้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
มาชมเด้อมาลุ้นถอยกันป่าง่าย เอ้ย
อืมปลาเนาะ ปลาข้อน้อยอยู่ปลาขาว
ปลาขาว
อืม หมันหมันจะหว่าหมันเด้อมีเด้อ
หาหาไฟของคนเรา
อืม
เรามันจะไม่
อืม มาลัดได้ว่าทางพี่พี่น้องโอ้ยเมื่อกี้ขอโทษขออภัยเด้อ แกล้ง
มันจะคงคงคงงานเลย
อันนั้นแห้งโทษ น้ำตกน้อย โอ้กุ้งเหรอเต้นยองยองแดง ใครบ้าไปจะได้แท้
ที่อากาศที่ที่
เห็นกุ้งเต้นยองยองแดงจริง
ลุ้นกัน
อืม ปลาบ้อนใช่ป่ะตัวใหญ่อย่างนี้ ปลาอย่างวะปลาเก่งหรือปลาอย่าง ใช้เบิ้งอยู่เบิ้งอยู่ ปลาปลากุ้งเป็นกำ ปลา พี่น้องเบิ้งกุ้งใช่ป่ะ เบิ้งกุ้ง เห็นบ่พี่น้องเห็นกุ้งบ่ อืม
เป็นขับ
ปลาโถหมูหนักเบิ้งกุ้งพี่น้อง อืม อืม อืม
เป็นขำ
อืม
ลูกปลาคอเขาจะเป็นออกไหม
อืม
สองคำ
สองสามกำเนาะ
หักเนาะ
อืม ได้แบบนี้นะเป็นตู้บาทตู้บาทเนาะ
อืม
เอาสักยี่สิบบาทพอ
นี่เขาพัก
อ๋อบางนี้ก็หลายเจอเนาะ เจ้าน้องเด้งน้องเด้ง
ทำนี่เหรอ
อืม อืมพี่น้อง เป็นกุ้ง กุ้งฝอย อืม ผมแม่นได้ช่วยแล้วบ่ฮะ
หืม
แม่นได้ช่วยแล้วบ่
หืม
โอ้ ได้แล้วถ้วยน้อยบักไง เสร็จละ
ขวดน้อยของบัก
<laughs>
ขวดน้อยของบัก
เออ
เล่นกับซ้ำคนนะ
โอ้ยได้หลาย กลับมามาชวนอีกเนาะ
อืม
เจ้าเข้ามาอีกกลับมาป้าโอ้ย ท่านอยู่ใกล้ๆนะยาหวานเนาะ
อืม
นี่นะ ยามอย่างนั้นเราลงมาสวนอะไรไปกินเที่ยงไหม
อืม
อืม อื
เอาหมด เอาหมด
อืม ปลาซิวบ้าง
เอาหลาย
มันออกมาแดดเลยเด้มันมันอยู่ในห้อง
ลองกันเลย
อืม
เหยียบขา
หืม
เหยียบขาแท้ ใช่แล้ว
อืม อืม ไม่บ่
แล้วมา เขาก็เขาว่าไงกัน
อืม มันมันจะข้างนั้นนะบ่
อืม อืม
งั้นเด็กปลาข้อกันละ โอ้ปลาเชื่อมเหรอ
เชื่อม เรื่องซ้ายมันบอกใครท่า
คัดของนี่แหละจังว่าคัดของบ่ถือมือ
อืม
คัดของที่แรกคัดจังไดจังคัดบ่ให้มันถือมือ แทนที่เอามือนึงพอเอาของไปไว้ข้างนึง
เนาะ
ใส่ยากเลย อืมยังได้อยู่ คุณว่ะ อืม ถ้าสมมุติว่าเราไป ซ่อนแคมห้วยบ่อมันสิได้บ่ยะว่า
โอ้โห
ลองเบิ่งบ่จักเทื่อโอ้ก็
ไม่เคยไปไปไปหุ้น
ไป
เสียงลมพัดดี เริ่มเอาปูก่อน ปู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  โอ้โหลวกเลย เอาปลาพี่น้องเอาปลาเอาปลา แล้วจะเสิร์ฟอีกเนาะ
ได้ปลาหมึก
กระปูกระบ่มีได้มื้อนี้
เขาใส่รอบเรียกว่าตันอย่างนี้เขาใส่รอบตัน
จ้ะ แม่นบ่
อืม
แล้วบอกว่าหญิงตัว
ก็แล้ว อืมอืม แม่ปลาข้าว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 
พี่น้องเอ้ ย
อืมไม่สองข้อแล้ว
เจ้าปนี้ให้ได้หลาย แม่นบอก
อืม
อ่า โต
เยอะของเขา
พูดถูกไหมคะ เป็นจดๆนะ กระปูก็มีจ้าสูงเนาะ
อืม
มาลุ้นปลาเครื่องหิวแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ว่าไปตัวที่เนาะ
<laughs>
แล้วเราให้บริวารนะ โอ้ กินมันที่ตัวเลยวะ ห่วยมัดมวน
บ่เห็นปูว่ามื้อนี้
เขาเอาหมดน้ำโลก เอ๊ะหอยบ่เอาดอก เอาไปก็ไปเน่า หอย
มีคนใส่ตุ้งฮะ
ฮะ
เขามองใส่ตุ้มเขา
โอ้
นี่นะมองใส่ตุ้มเขา
มันก็ต้องมาน้อยสีฟ้าเนาะ
อืม แล้วก็
นี่ก็ใส่กระดูก
อืม กุ้งฝอยครับเนาะ
อืม ไม่
อืม ยากซาหลาย นี่ขี้ตม
นี่คือตมกับบริษัท
นี่หลายเติบได้
ตัวเอาเนาะ
อืม ไข่หอยเชอรี่นี่
งามเนาะสีชมพู
อืม
แบบนี้เพื่อนเลย มันหอยจุดหอยนะ
คอยหับบ่ถือกันให้ได้กับไข่หอยเชอรี่นี่ จะคอยเป็นอย่างได้คอยจะจัดการเพื่อโลดได้
นี่ปลาตองเหรอ
โอ้ปะตอง บักใหญ่
หอยเชอรี่เจ้าก็บอกเอานั้นมา เอาถุงมาค่ะ เย้ปลาเข็ง
อืม ปลาเข็งน้อย
ไง
อืม
หอยเชอรี่ หอยจูบค่ะ เก็บไปให้เท่านั้นก่อน นั่นก็บ่อยู่
นั่นดีปลากระเดิด
ปลากระเดิด กระปูก็บ่มีที่ถูก
เออห้องบ่เห็นปูจักโตเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม มีหมดบ่บ่
ถ้าสิหมดบ่เฮ้ย
ปลาซิวตัวเดียว คนมาเอาปลาซิวปลาเข่งนี่
อืม
เป็นคลองเลย
เมื่อจะเอาไปให้คอยให้ได้หลายอยู่บ่
บ่
มันสิปลาอย่างอันนี้ปลาเสื่อมโอ้คือมีปลาเสื่อมมาเที่ยวนี่ กุ้งพร้อม แน่ จะแม่นบ่เป็นโคตร <laughs>
ไปจ่อย ขอไม่ใช่
เด้ปลาเข็งปลาก้า
อืม
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคนช่องคนลุ่มน้ำโขงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ นี่ปากกา
สวัสดีครับผม